เริ่มต้นชีวิตครอบครัวในบ้านที่แสนอบอุ่น บ้านที่คุณเคยฝันไว้กำลังรอให้คุณเป็นเจ้าของ บ้านสไตล์ปั้นหยาหลังนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้ชีวิตครอบครัวอย่างแท้จริง ทั้งความสะดวกสบาย ความเป็นส่วนตัว และบรรยากาศที่ลงตัวในทุกมุมของบ้าน ครบทุกฟังก์ชันการอยู่อาศัย ประกอบด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องครัว ระเบียงชั้นสองสำหรับมุมพักผ่อน เฉลียงหน้าบ้านสำหรับต้อนรับแขก ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท บ้านหลังนี้ก่อสร้างโดยบริษัทยโสธรสร้างบ้าน บ้านในฝันที่มุ่งมั่นใส่ใจทุกรายละเอียดงานก่อสร้าง ด้วยทีมช่างมืออาชีพ จนสำเร็จลุล่วงและส่งมอบให้เจ้าของบ้านเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ครอบครองบ้านหลังนี้คือ ครอบครัวคุณพรธิดาดอกบัว ซึ่งเลือกใช้ชีวิตท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น ที่บ้านโคกก่อง ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ที่นี่ไม่ใช่เพียงบ้าน แต่คือจุดเริ่มต้นของความทรงจำอันงดงาม เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความรัก และความอบอุ่นของทุกคนในครอบครัว และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ฟังเรื่องราวจริงจากเจ้าของบ้าน ว่าบ้านในฝันหลังนี้ได้เติมเต็มชีวิต และทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงได้อย่างไร
หาอันช่างสิเฮ็ดบ้านตั้งแต่หลายแต่ปีกายพู้นล่ะค่ะ แต่ว่ามันหาบ่พ้อไปพ้อหม้องใดก็บ่งามแต่เพิ่นพอดีเพิ่นเห็นเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ป่าขี้ยาง ก็เลยเข้าไปเบิ่งของเพิ่นน่ะค่ะ ก็เลยได้ติดต่อเพิ่นล้านสามห้าหมื่นคุ้มค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะก็เพิ่นก็ บริการดีอยู่ค่ะ ความเพิ่นดูแลก็ดีอยู่ค่ะ
เมื่อแรกเห็น บ้านหลังนี้ให้ความรู้สึกที่ทั้งมั่นคงและอบอุ่นในคราวเดียวกัน ตัวอาคารทาสีขาวนวลสะอาดตา ตัดกับส่วนฐานที่ทาด้วยสีเบจเข้มทำให้ตัวบ้านดูมีน้ำหนัก ชานพักด้านหน้าขนาดกว้างขวาง ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีเทาเข้มแบบด้าน ให้ผิวสัมผัสที่ดูหรูหราแต่ก็ไม่ลื่น บริเวณชานพักนี้มีราวกันตกเหล็กกล่องสีดำที่แข็งแรง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัย และเป็นเส้นสายที่ดูสะอาดตาให้กับตัวบ้าน ขั้นบันไดขนาดใหญ่ทอดยาวจากพื้นสู่ชานพัก ช่วยให้การเข้าถึงตัวบ้านดูสง่างามและเป็นระเบียบ สิ่งที่สะท้อนถึงสไตล์การออกแบบของบ้านนี้ได้อย่างชัดเจน คือเสาบ้านทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่สองต้น ที่โอบล้อมชานพัก แต่ละต้นถูกตกแต่งอย่างประณีตด้วยการผสมผสานวัสดุสองชนิด หินกาบสีดำสนิทที่ให้ความรู้สึกดิบและแข็งแกร่ง และแผ่นกระเบื้องลายอิฐสีเทาที่ช่วยลดทอนความกระด้างลง ทำให้เกิดมิติทางสายตาที่น่าสนใจ ส่วนของหน้าต่างและประตูถูกออกแบบให้เป็นกระจกบานใหญ่ กรอบอลูมิเนียมสีขาว ประตูบานเลื่อนกระจกที่อยู่ตรงกลาง เป็นจุดรับแสงหลักเข้าสู่พื้นที่นั่งเล่นด้านใน ส่วนหน้าต่างด้านข้าง มีขอบสีเบจที่ช่วยเชื่อมโยงกับฐานของตัวบ้านอย่างกลมกลืน การออกแบบยังคำนึงถึงพื้นที่ใช้สอยแนวตั้ง รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างไฟติดผนังสีดำที่ตั้งอยู่บนเสาบ้าน และเหนือประตูทางเข้า ก็ช่วยเสริมให้บ้านดูสมบูรณ์แบบทั้งในยามกลางวันและยามค่ำคืน ก้าวเข้ามาสู่ห้องโถงที่ได้รับการออกแบบให้เป็นพื้นที่เปิดโล่งและโปร่งสบาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว ผนังทาสีครีมโทนอ่อนทำให้ห้องดูสว่างและกว้างขวางขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีเบจที่ให้ความเงาวาวทำให้ห้องดูหรูหรา และยังช่วยสะท้อนแสงทำให้ห้องดูสว่างขึ้นไปอีก จุดเด่นของห้องนี้คือประตูและหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่หันหน้าออกสู่พื้นที่ภายนอกทำให้สามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ และมองเห็นทัศนียภาพภายนอกได้อย่างชัดเจน โดยประตูและหน้าต่างเหล่านี้ถูกติดตั้งม่านสองชั้นสีเทาเข้มและสีขาว ซึ่งช่วยควบคุมปริมาณแสงที่เข้ามาในห้อง และเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ตามต้องการ นอกจากนี้การออกแบบฝ้าเพดานก็มีความน่าสนใจ โดยเป็นฝ้าเพดานกับหลุมที่ช่วยเพิ่มมิติให้กับพื้นที่ และติดตั้งโคมไฟดีไซน์ทันสมัยที่ให้แสงสว่างอย่างทั่วถึง และยังเป็นองค์ประกอบตกแต่งที่สวยงามอีกด้วย ในภาพรวมแล้ว ห้องโถงนี้เป็นพื้นที่ที่พร้อมสำหรับการตกแต่งเพิ่มเติม เพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นส่วนตัวตามสไตล์ของผู้อยู่อาศัย ห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังนี้ออกแบบมาในโทนสีเข้มที่ให้ความรู้สึกสงบและเป็นส่วนตัว ผนังห้องทาด้วยสีเทาเข้มเกือบดำ พื้นห้องปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีเบจอ่อนที่มีความเงาวาวทำให้ห้องดูสว่างขึ้นและตัดกับสีผนังได้อย่างน่าสนใจ ห้องนี้มีหน้าต่างขนาดเล็กหนึ่งบานที่ให้แสงสว่างจากภายนอกเข้ามาได้อย่างพอเหมาะ ด้านล่างของผนังห้องทั้งหมดติดตั้งบัวเชิงผนังสีไม้ ซึ่งช่วยเชื่อมโยงกับบานประตูไม้สีอ่อนได้อย่างกลมกลืนทำให้ห้องดูเป็นระเบียบและอบอุ่นในคราวเดียวกัน มาต่อที่ห้องนอนห้องที่สองนี้ ยังคงใช้โทนสีเข้มเช่นเดียวกับห้องแรก แต่ให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปเล็กน้อย ผนังห้องทาด้วยสีเทาอมน้ำเงินที่ดูสงบและทันสมัย พื้นยังคงเป็นกระเบื้องแกรนิโตสีเบจอ่อน ที่ให้ความเงาวาว และช่วยให้ห้องดูกว้างขวาง จุดเด่นของห้องนี้คือหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่ที่ให้แสงสว่างจากภายนอกเข้ามาได้อย่างเต็มที่ หน้าต่างนี้ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งและเชื่อมต่อกับทัศนียภาพภายนอกได้ดีกว่าห้องแรก บานประตูยังคงเป็นบานไม้สีอ่อนที่มีลักษณะเป็นลายทางแนวตั้งเล็กน้อย ดูสะอาดตาและเรียบง่าย โดยรวมแล้วห้องนอนนี้เป็นพื้นที่ที่เรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ การเลือกใช้โทนสีที่ตัดกันอย่างชัดเจนของผนังและพื้นทำให้ห้องดูทันสมัยและเป็นส่วนตัวสูง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการห้องพักผ่อนที่เงียบสงบ ห้องน้ำชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้ ได้รับการออกแบบอย่างทันสมัยและน่าใช้งาน มีการใช้โทนสีที่ตัดกันเพื่อสร้างความโดดเด่น ผนังส่วนใหญ่กรุด้วยกระเบื้องสีเทาอ่อนแบบด้านที่มีขนาดกว้างทำให้ห้องดูเรียบหรูและสะอาดตา ขณะที่ผนังด้านหลังอ่างล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์ เลือกใช้กระเบื้องลายหินอ่อนสีดำที่มีลวดลายสีขาวพาดผ่าน ช่วยเพิ่มความหรูหราและเป็นจุดโฟกัสของห้อง พื้นห้องปูด้วยกระเบื้องสีเบจที่เข้ากันกับประตูไม้สีอ่อนทำให้ภาพรวมของห้องดูอบอุ่นและลงตัว ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ที่จัดวางได้อย่างลงตัว ได้แก่ อ่างล้างหน้าแบบมีตู้เก็บของใต้เคาน์เตอร์ ซึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่จัดเก็บของใช้ในห้องน้ำ ด้านบนติดตั้งกระจกเงาพร้อมตู้เก็บของขนาดใหญ่ที่มีไฟส่องสว่างในตัว ส่วนของฝักบัวเป็นแบบฝักบัวก้านแข็งสีดำ พร้อมกับฝักบัวสายอ่อนที่สามารถปรับระดับได้ จากบันไดที่เชื่อมต่อสู่ชั้นล่าง เราจะพบกับห้องครัวที่ออกแบบในลักษณะครัวเปิด ทำให้ดูโปร่งและกว้างขวางมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่ทำอาหารแบบมีอิสระ ผนังห้องทาด้วยสีขาวสะอาดตา ตัดกับพื้นกระเบื้องสีเบจอ่อนที่มีความเงางาม ทำให้ห้องดูสว่างและง่ายต่อการดูแลรักษา บริเวณที่เตรียมอาหารและอ่างล้างจาน ถูกออกแบบให้เป็นเคาน์เตอร์ตรงตัว L ซึ่งใช้กระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวที่มีเส้นสายสีทองพาดผ่านอย่างสวยงาม เคาน์เตอร์นี้มีขนาดใหญ่พอที่จะใช้เป็นพื้นที่เตรียมอาหารได้หลายรูปแบบ และยังมีอ่างล้างจานแบบสแตนเลสสตีลพร้อมก๊อกน้ำที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านบนของเคาน์เตอร์ยังมีขอบกระเบื้องสีทอง ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับเคาน์เตอร์ นอกจากนี้การจัดวางหน้าต่าง บานเลื่อน และประตูที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกทำให้ห้องครัวได้รับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ และมีการระบายอากาศที่ดี ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์จากการทำอาหาร โดยรวมแล้ว ห้องครัวนี้เป็นพื้นที่ที่พร้อมสำหรับการใช้งานทันที และยังสามารถตกแต่งเพิ่มเติม ด้วยตู้เก็บของหรืออุปกรณ์อื่น ๆ เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานได้อีกด้วย บันไดทางขึ้นไปสู่ชั้นสอง ขั้นบันไดทำจากวัสดุลายไม้สีอ่อน ซึ่งตัดกับสีขาวของผนังได้อย่างลงตัว ราวบันไดและซี่ราวก็ทำจากวัสดุโทนสีเดียวกัน ทำให้ภาพรวมดูสอดคล้องกัน และให้ความรู้สึกที่มั่นคงแข็งแรง บริเวณโถงบันไดมีหน้าต่างขนาดเล็กที่ช่วยให้แสงสว่างส่องเข้ามา ทำให้พื้นที่บันไดไม่มืดทึบ และยังมีการติดตั้งโคมไฟเพดานรูปทรงทันสมัย ที่ช่วยเพิ่มแสงสว่าง และเป็นองค์ประกอบตกแต่งที่สวยงาม บันไดนี้ยังทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมพื้นที่ได้อย่างดีเยี่ยม และเนื่องจากอยู่ใกล้กับห้องครัวทำให้สะดวกต่อการเข้าถึงทั้งพื้นที่ส่วนกลาง และส่วนพักผ่อนบนชั้นสอง โดยรวมแล้ว บันไดนี้ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างชั้นเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบภายใน ที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และน่าอยู่กับบ้าน ห้องนอนใหญ่บนชั้นสองของบ้านหลังนี้ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง ผนังห้องทาสีขาวสะอาดตาทำให้ห้องดูสว่างและกว้างขวาง ในขณะที่พื้นปูด้วยกระเบื้องลายไม้สีอ่อนทำให้ห้องดูอบอุ่นและสบายตา จุดเด่นของห้องนี้คือประตูบานเลื่อนกระจกขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระเบียงด้านนอกทำให้ห้องได้รับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ และสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ภายนอกได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีหน้าต่างกระจกอีกหลายบานที่ช่วยให้ห้องดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ทุกบานติดตั้งม่านสองชั้นสีเทาเข้มและสีขาว ซึ่งช่วยควบคุมแสงและความเป็นส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนอนยังมีประตูที่เชื่อมต่อไปยังห้องน้ำในตัว ซึ่งให้ความสะดวกสบายอย่างสูงสุด ผนังห้องน้ำส่วนใหญ่กรุด้วยกระเบื้องสีขาวลายคลื่นเล็กๆ ให้ความรู้สึกสะอาดตาและเรียบง่าย ขณะที่ผนังบางส่วนเลือกใช้กระเบื้องลายไม้สีอ่อน ซึ่งช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับห้องน้ำ พื้นห้องน้ำปูด้วยกระเบื้องสีเบจที่เข้ากันกับโทนสีโดยรวม ภายในห้องน้ำประกอบด้วยสุขภัณฑ์ครบครัน ได้แก่ อ่างล้างหน้าแบบเคาน์เตอร์สีขาวที่มีพื้นที่เก็บของด้านล่าง และโถสุขภัณฑ์สีขาวที่ดูเรียบง่าย แต่มีดีไซน์ที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งฝักบัวก้านแข็งและเครื่องทำน้ำอุ่นสีดำ ซึ่งตัดกับสีของกระเบื้องได้อย่างสวยงาม ทำให้ห้องน้ำนี้ดูทันสมัยและพร้อมใช้งานเป็นอย่างยิ่ง บ้านหลังนี้ถูกออกแบบอย่างใส่ใจในทุกมิติ ตั้งแต่การคัดสรรวัสดุเกรดคุณภาพ การตกแต่งที่สอดรับกับสไตล์ทันสมัย ไปจนถึงการจัดวางพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ได้เต็มทุกตารางเมตร ทุกส่วนล้วนถูกคิดมาเพื่อตอบสนองวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ พร้อมสร้างบรรยากาศอบอุ่นให้ทุกวันของคุณน่าอยู่ยิ่งขึ้น ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพของวัสดุ การออกแบบที่ครอบคลุมทุกความต้องการ และบริการหลังการขายที่ใส่ใจทุกรายละเอียด บ้านหลังนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดสำหรับการลงทุน พิเศษยิ่งกว่า ยังมีโปรโมชั่นพร้อมของแถมอีกหลายรายการ ที่จะช่วยเพิ่มความสบายใจให้กับเจ้าของบ้านใหม่ทุกท่าน พร้อมบริการหลังการขายที่อบอุ่น ราวกับมีครอบครัวคอยดูแล ยโสธรสร้างบ้าน บ้านในฝัน เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างบ้านในจังหวัดยโสธร พร้อมให้บริการครอบคลุมทุกจังหวัดในภาคอีสาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอ หากคุณกำลังตามหาบ้านที่สวยงาม ใช้วัสดุมีคุณภาพ ราคาที่จับต้องได้ และมาพร้อมการดูแลทุกขั้นตอน ที่นี่คือคำตอบสำหรับคุณ ติดต่อเราได้ที่ โทร ศูนย์ หก สาม เก้า หนึ่ง ห้ เก้าสี่สี่หนึ่ง Facebook ยโสธรสร้างบ้าน บ้านในฝัน ขอบคุณที่ติดตามรีวิวบ้านสวยในครั้งนี้ หากคุณชอบบ้านที่คุ้มค่าและลงตัวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจของเรา แล้วพบกันใหม่ในรีวิวบ้านหลังต่อไปค่ะ